ช่องอานม้าอีกหนึ่งสมรภูมิเดือดไทยเขมร
ใช่ค่ะถกเถียงกันเยอะหาคำตอบกันใหญ่
อยู่ๆมันก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาได้อย่างไร
ค่ะ
โอ้โห แปลกใจมากเลย
ใช่แล้วทุกคน
คือครั้งแรกเลยนะครั้งแรกนะทหารก็บอกว่า
ตั้งคำถามกับเรื่องนี้
ไทยยึดช่องอานม้าไว้ได้ละเสด็จน้ำละเบ็ดเสร็จละ
เบ็ดเสร็ จ
หมดจดละ
ค่ะ
แต่อยู่ๆเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
มันมีข้อมูล
มันก็เกิดข่าวอีกกระแสหนึ่งอีกด้านหนึ่งปะทะกันเข้ามาแล้วก็แรงด้วย
ค่ะ อืม
ไม่จริง
อืม
เขาบอกว่าไม่จริงยังยึดไม่ได้เอ๊ะ
อืม ค่ะ
ยังไง
อืม
ดังนั้นมาไล่เรียงกันสักนิดสิครับความจริงที่ช่องอานม้าใครยึดเอาไว้ได้กันแน่
อ่ะมาดูไทม์ไลน์ดีกว่าจะได้เห็นภาพกันชัดขึ้นว่าในแต่ละวันมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ
อ่ะมาดูไทม์ไลน์กันอ่ะมาดูไทม์ไลน์ จำได้ใช่ไหมครับวันที่ 28 วันที่เราไปสงบศึก ไปหยุดยิงกับเขมรเขา บอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่
ค่ะ
28 จะหยุดยิงนะ
หยุดยิงทั้งสองฝ่ายนะ
จะหยุดยิงนะ
ทั้งสองฝ่าย
ไปตกลงกับเขาประมาณสัก 4-5 โมงเย็นดังนั้นมันก็เหลือ
ค่ะ
7 ชั่วโมง
นับถอยหลังไงหยุดยิง
มันก็เหลือเวลา นาทีทองแค่ 7 ชั่วโมงก่อนหยุดยิงก่อนเที่ยงคืน
ค่ะ
มันก็เป็น 7 ชั่วโมงที่ โจงได้โจงเอา
โดยเฉพาะช่วง10นาทีสุดท้าย5และ10นาทีสุดท้าย
ยึดได้ยึดเอา ถูกไหม ขยับมาอีกวันหนึ่งวันที่ 29 หลังข้อตกลงหยุดยิงแล้วล่ะ
ค่ะ
วันที่ 29 พลเรือตรีสุรสันต์คงศิริโฆษกสบ
โฆษก
ทก.
ใช่ค่ะศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะแถลงว่า ทหารไทยยึดได้แล้ว11พื้นที่โดย2ใน11พื้นที่ก็คือปราสาทตาควายและช่องอานม้า
ในบัดดลเฮกันทั้งประเทศ ในบัดดลทหารไทยอย่างไรก็ เหนือกว่าทหารเขมร
ค่ะ
ก็ว่ากันไป
ได้ฟังดังนั้นคนไทยก็เฮสิ
แต่มันก็เกิดอะไรที่ทำให้มีคำถามอยู่เยอะ
ค่ะ
จาก 29 ขยับมาวันที่ 30 กัมพูชาพาทูตแล้วก็สื่อต่างชาติ ไป ดูอนุสาวรีย์ตาอม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ช่องอานม้าเอ๊ะ มันก็เอ๊ะขึ้นมาทันทีก็ในเมื่อ
แล้วพื้นที่เต่า
29 บอกว่าทหารไทยยึด ช่องอานม้าไว้ได้ละ
ใช่ค่ะ1ใน11พื้นที่
30 กรกฎาคมเขมรพาทูตพาสื่อต่างชาติ
ไปดู
เข้าไปเหยียบอนุสาวรีย์ตาอมซึ่งอยู่ในพื้นที่ช่องอานม้าได้อย่างไร
อยู่ในพื้นที่ช่องอานม้า ได้อย่างไรนี่เลยเกิดคำถามขึ้นตกลงยึดได้จริงไม่จริง
มันก็มีคำถาม มันก็มีคำถามมันขึ้นมามันเอ๊ะกันขึ้นมา
ค่ะ
ขยับมาวันที่ 1วันที่
1 สิงหาค่ะ
1 สิงหาโอ้โห
ค่ะ ตอนนี้กระแสเริ่มมาแล้ว
มีข่าวแรงมากจริงๆแรงว่า
ใช่ข้อมูลต่างๆเริ่มหลั่งไหลแล้ววันนี้ เริ่มมีข่าวแรงๆว่าจริงๆแล้วทหารไทยยังยึดพื้นที่ช่องอานม้าไม่ได้นี่แหละเพราะประเด็นนี้แหละ
ขยับมาวันที่2วันเสาร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ2 สิงหาคมวันเสาร์
พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ก็แจกข่าวมาเลย
ใช่ค่ะทำการชี้แจงว่าก่อน
ชี้แจงว่า
28 กรกฎาคมทหารไทยไม่ได้สามารถเข้าไปในบริเวณอนุสาวรีย์ตาอมได้เนื่องจากทหารกัมพูชามีการวางกำลังตึงพื้นที่ไว้ฝ่ายเดียวมาตลอด แต่หลังการปะทะและหยุดยิงทหารไทยสามารถเข้าพื้นที่ได้ตามเงื่อนไขที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันพลตรีวินไทยยืนยันว่าทหารไทยยึดพื้นที่ได้แต่ไม่ 100%
เกาหัวแก่ๆวันที่ 29 พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกสบทก.แถลงว่าอย่างไร
พื้นที่ได้ 11 พื้นที่หนึ่งในนั้นมีช่องอานม้า
ขยับมาวันที่ 2 สิงหาพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกทบ.ก็ยอมรับนะ
ยึดได้ไม่ 100%
ช่องอานม้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงอนุสาวรีย์
ตาอม
ตาอม
ค่ะ
ทหารไทยเข้าไปไม่ได้เลยทหารเขมรเขายึดอยู่เขาวางกำลังตรึงเต็มพื้นที่ตรงอนุสาวรีย์
ค่ะ
ตาอม เพิ่งจะเข้าไปได้หลังการปะทะหลังการหยุดยิง ตกลงกันว่าเอากันอย่างนี้ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เข้าไปก็แล้วกัน
ใช่
ต่างฝ่ายต่างก็เข้าไปได้ก็แล้วกัน
ยังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีข้อตกลง
แต่เข้าไปได้บนข้อตกลงนะเช่น
ใช่ค่ะ
เราจะจัดชุดลาดตระเวนร่วมกันนะเราจะจัดชุดประสานงานร่วมกันนะใครจะเข้าไปที่ตาอมบอกอีกฝ่ายหนึ่งให้รู้ก่อนนะ
อีกฝ่ายหนึ่งด้วยจะต้องไปทั้งสองฝ่าย
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะมีการคุยกันแบบนี้
แล้วคุณวินไทยก็บอกว่าทหารไทยยึดได้แต่ไม่ 100% อ้าวว่ากันไป
แล้วกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ผมก็งงๆทำให้ย้อนกลับไปนึกถึงคำแถลงของสบทก.เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม
29 ค่ะ ค่ะ
กรณีอย่างนี้ก็เกิดขึ้นกับปราสาทตาควายด้วยนะ
ใช่แล้ว
ในเวลาต่อมามันเกิดอาการโอละพ่อเล็กๆกันนะครับ นะว่ากันที่จริงก็พูดไปตรงๆเลย เรายึดได้แค่บางส่วน เรายึดได้แค่บางส่วน และไอ้คำว่าบางส่วน แปลไทยเป็นไทยให้มันเข้าใจกันง่ายๆทหารเขมรยอมเปิดพื้นที่ให้ทหารไทยมันเข้าไปเหยียบตรงนั้นได้ด้วยต่างคนต่างก็เหยียบพื้นที่ตรงนั้นได้ด้วยภายใต้ข้อตกลง 1 2 3 4 5 นะ มันจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแรงกา
ค่ะ
อ้าวโอเค
มาดูกันต่อ
เพื่อความชัดเจนนะเมื่อวันเสาร์เนี่ยกองทัพบกก็ได้ทำแผนที่ขึ้นมาประกอบการชี้แจงด้วย
หลังจากถกกันเยอะมากเรื่องช่องอานม้าเนี่ย
อ่ะ
มาดูทำความเข้าใจพร้อมๆกัน
ไปดูแผนที่ช่องอานม้าไปดูแผนที่หมายเลข A
ค่ะ
โอเค
ช่องอานม้านะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะ
แผนที่บนจอณขณะนี้
ค่ะ
เราหยิบฉวยเอาแผนที่ของกองทัพบกมาต่อยอด
ค่ะ กองทัพบกทันกระแสเห็นใช่ไหม
เห็นใช่ไหมครับ เราเอาแผนที่ที่เป็นทางการมาต่อยอดนะ
ค่ะ
ต่อยอดอย่างไรตามไปเรื่อยๆกองทัพบกเขาทำแผนที่มาแจกเขาก็บอกว่าแผนที่ซ้ายมือที่เป็นเส้นรอบรูปสีน้ำเงิน
ค่ะ
นั่นก็คือเขตไทยเขตทหารไทย
ใช่ค่ะ
ขวามือเส้นรอบรูปที่เป็นสีแดงนั่นก็คือ
เขตกัมพูชา
เขตกัมพูชาและเห็นวงกลมสีเหลืองไหมครับ
ใช่ค่ะวงกลมสีเหลืองเขียนไว้ว่าอนุสาวรีย์ตาอมค่ะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อนุสาวรีย์ตาอมอยู่ตรงกึ่งกลาง
ใช่ค่ะระหว่างแดงกับน้ำเงินที่เป็นเส้นแบ่งเห็นปะ
หลังหยุดยิงหลังวันที่ 28 กรกฎาคมตกลงกันว่า
ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างไปเหยียบตาอมได้
ค่ะ
แต่ เหยียบภายใต้เงื่อนไขที่ตกลงกันนะ1 2 3 4 และ 5 ประมาณนั้นเข้าใจกันตามนี้นะโอเค
ค่ะ
ทีนี้มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ด้านบนของแผนที่เห็นที่เราวงกลมสีขาวๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วมีตัวหนังสือ
แผนที่เนี่ย แผนที่น่าจะเอามาจาก Google Earth Google Earth มีหลายเวอร์ชัน แผนที่ที่กองทัพบกทำบน Google Earth เวอร์ชันที่แสดงสภาพภูมิประเทศด้วย ดังนั้นด้านบนของแผนที่เราจะเห็นเป็นเนินสูงใช่ไหม
เป็นเนิน เป็นเนินใช่ค่ะเป็นเนินขึ้นไปค่ะแต่เขียวต้นไม้เขียว
ศัพท์ทหารเขาเรียกว่า มันเป็นเนินที่เป็นจุดสูงคม
ค่ะ
ไอ้จุดสูงคมในวงกลมขาวๆตามแผนที่เนี่ย มันเป็นเนินที่มีรหัสของมันก็คือเนิน 677 คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
677
คลิกมาอยู่นิดเดียว ไอ้เนิน 677 จุดสูงคม ที่มันข่มตาอมได้ด้วยเนี่ย คนที่ยึดไว้ได้ก็คือเขมร
ค่ะ
เขมรอยู่ในจุดที่สามารถถล่มใส่ใครก็แล้วแต่ ที่ไปยืนอยู่ตรงตาอม ถูกไหม
ใช่ค่ะ เพราะเขาอยู่จุดสูงคมไงมันมองเห็นวิสัยทัศน์อะไรต่างๆได้ชัดเจนไง
และถล่มลงมาได้เลย
ถูกต้องเห็นปุ๊บมีการเคลื่อนไหวใดๆสามารถปฏิบัติการได้ทันทีเพราะอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดไง
คำถามก็คือก็ในเมื่อเขมรอยู่ในจุดสูงคม คุมเนิน 677 แล้วทำไมจึงยอมตกลงกับทหารไทยให้ทหารไทย ร่วมเข้าไปเหยียบที่ตะอมได้ด้วย
ค่ะ มาดูต่อ
มันมีทริคไปดูแผนที่หมายเลข
มา
B
ดูต่อ
หมายเลข B อันนี้ต้อง ขอบคุณนะ แผนที่นี้
ต้องขอบคุณน้องไอซ์
เราหยิบฉวยมาจากน้องไอซ์
คุณปรัชญานงนุช
คุณปรัชญานงนุช
ค่ะผู้สื่อข่าวสายทหาร
คุณปรัชญานงนุชก็เป็นผู้สื่อข่าวสายทหารที่เชี่ยวกรากอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คุณปรัชญานงนุชได้ทำแผนที่ขึ้นมาฉบับหนึ่ง
เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน
เราหยิบฉวยมาใช้ประโยชน์
ค่ะ
ดูบนจอนะไอ้วงกลมๆตรงนั้นก็คือ
อนุสาวรีย์ตาอมไงจุดกึ่งกลาง
อนุสาวรีย์ตาอมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของช่องอานม้า
ใช่ค่ะ
โอเคนะด้านบนเขตไทยด้านล่างคือเขตเขมร
ค่ะ
ดังนั้นขวามือจึงเป็นเนิน677
ใช่ค่ะเหมือนตะกี้ภาพตะกี้ใช่ไหมนี่ก็มาอยู่ตรงนี้ละเนิน677อยู่ฝั่งนี้
คำถามก็คือในเมื่อเขมรมันยึดจุดสูงข่มไว้ได้ทำไมจึงยอมทำความตกลงให้ทหารไทยไปเหยียบตาอมได้ด้วย
อ่ะเพราะอะไรคะ
ก็ต้องดูซ้ายมือ
อ่ะซ้ายมือเห็นอีกเนินหนึ่งไหม
เนิน
เนี่ย 500 1500
500 ก็เป็น จุดสูงข่มอยู่อีกจุดหนึ่ง
แต่อยู่ฝั่ง ไทย
แต่ขณะเดียวกัน ไอ้ตรงตาอมเนี่ยเขมรมันต้องลอมชอมกับทหารไทยเพราะนอกจากเนิน500จุดสูงข่มอีกจุดหนึ่งที่ทหารไทยยึดได้ทหารไทยยังยึด ภูมะเขือได้ด้วย
ค่ะ นั่นก็จุดสูงคมเหมือนกัน
ยังยึด ภูมะเขือได้ด้วยเขายึดได้แค่677 ดังนั้นคิสรตะโอเคลอมชอมกัน
ค่ะ อืม อืม
ตาอมเนี่ย ร่วมกันเหยียบได้ก็แล้วกันแต่ว่ากันที่จริงมันน่าเจ็บใจนะเขาบอกว่าช่องอานม้าแต่เดิมเนี่ยทหารไทยมิดชิดเลย
อืม ใช่ค่ะ อืม
ทหารไทยมิดชิดเลยไทยชัดๆเลย
อืม เป็นของไทยอ่ะพูดง่ายๆใช้คำนี้
แต่ ที่ผ่านมา
เกิดอะไรขึ้นคะ
เราอารมณ์รวยให้เขมรเข้ามา เปิดตลาดขายของ
อืม
ตรงบริเวณที่เรียกว่าตาอม
ใช่ค่ะเปิดไปเปิดมาเกิดอะไรขึ้น
เริ่มจากขอเข้ามาตั้งที่ขายของเข้ามาเปิดตลาดตั้งที่ขายของตรงตาอม
อืม
ในเวลาต่อมา ชุมชนของเขมรก็กระดึบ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 
ขยายโตขึ้นอ่ะ
เข้ามาอยู่แถวๆนั้น
ใช่ค่ะ
และต่อมาของต่อมาคุณมาเน็ตเจ้าเล่ห์
เออ
เขาก็สร้างอนุสาวรีย์ตาอมขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์
อันนี้แหละ สัญลักษณ์
แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของตรงนั้น
ทหาร จับจองพื้นที่เลยอ่ะสร้างอนุสาวรีย์
แล้วก็เคลื่อน กำลังทหารเอากำลังทหารไปตรึงตรงนั้น
อืม
เอา ทหารไทยจากที่เคยเหยียบตรงตาอมได้ก็ต้องถอยกลับเข้าไป
ค่ะ
คำถามก็คือในอดีตปล่อยให้เกิดสภาพนี้ได้อย่างไร
ไปยอมให้เขาสร้างอนุสาวรีย์ได้ไง
ทหารแนวหน้าไม่น่าจะยอมทหารส่วนกลางผู้ใหญ่ส่วนกลางหรือเปล่า
รู้หรือเปล่า ต้องรู้สิ
รู้สิ
<laughs>
คำว่าผู้ใหญ่ผมครอบคลุมทั้งผู้ใหญ่ฝ่ายรัฐบาลแฟร์ๆนะและต้องรวมถึงผู้ใหญ่ฝ่ายทหารด้วยนะ
อันนั้นสำคัญนะ
ผู้ใหญ่ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายทหารฝ่ายการเมืองและฝ่ายทหารฝ่ายทหารอย่าลอยตัว
ไม่รู้ทำไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะสร้างได้ไง
ทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายทหารในส่วนกลาง คุณปล่อยปละละเลย ทหารหน้าแนวเขารายงานและคุณปล่อยปละละเลยใช่ไหม เขาถึงทำได้ขนาดนี้พอมาวันนี้ทหารหน้าแนวเขาก็พยายามจะยันกลับจะยึด ไปยึดมายึดไปยึดมามันยึดไม่ได้เบ็ดเสร็จไงในที่สุดก็ต้องลอมชอมต่างคนต่างเหยียบตาอมได้
ค่ะ จากเดิมเป็นของเรา
บางครั้งนะ เนิน677ภูมะเขือและเนิน500อาจจะเป็นคำตอบทำไมทั้งสองฝ่ายต้องยอมลอมชอมกันตรงตาอม
ยอมรอมชอมกัน
ดังนั้นเราจะบอกว่า ทหารไทยยึดช่องอานม้าได้เบ็ดเสร็จมันก็พูดไม่ได้
ค่ะพูดไม่เต็มปากหรอก
แต่ทหารเขาก็คิดวาทกรรมของเขานะพลตรีวินไทยบอกว่ายืนยันว่าทหารไทยยึดได้แต่ไม่ 100% อ่ะโอเคแล้วแต่จะใช้ถ้อยคำสภาพการอย่างเนี้ยมันเหมือนอะไรแบบมันเหมือนตาควาย
แต่ไม่ 100%
มันเหมือนตาควายอ่ะไปดูแผนที่ตาควายนิดหนึ่ง
ค่ะ ไปดู
อ่ะไปดูแผนที่ตาควายหมายเลข4โอเค
มาดู
เราเคยเอาแผนที่ ฉบับนี้มาให้ดูทีหนึ่งแล้วตอนพูดถึงตาควายเมื่อวันศุกร์
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ
เส้นรอบรูปสีแดงเป็นที่ตั้งกองกำลังฝ่ายเขมร เส้นรอบรูปสีแดงซ้ายมือเป็นที่ตั้งกองกำลังฝ่ายเขมร
ค่ะ
เส้นรอบรูปสีน้ำเงินทางขวามือเป็นที่ตั้งกองกำลังฝ่ายไทย
ฝ่ายไทย
จะสังเกตไหม ไอ้ที่ช่องอานม้าเนี่ยสีแดงสีน้ำเงินมันจะมาแตะกัน
ค่ะ
โดยมีตาอมเนี่ยแตะบนกึ่งกลางของเส้นสีแดงกับสีน้ำเงิน
ซ้อนกัน ค่ะ
แต่ที่ตาควายเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่แตะกัน
มันไม่แตะ
มันมีเส้นสีเหลือง เป็นตัวกั้นอยู่
ใช่ค่ะอยู่ระหว่างตรงกลาง
เส้นสีเหลืองก็คือพื้นที่ โดยรอบปราสาท ตาควาย
ค่ะ
ปราสาทตาควายก็คือไอ้ตรงหมายเลข 2
หมายเลข 2สีเขียวๆหมายเลข2นั่นแหละคือปราสาทตาควาย
อ่ะและไอ้เส้นรอบรูป สีเหลืองไอ้ตรงหมายเลข3มันคืออะไรมันคือสนามทุ่นระเบิดที่เขมรวางไว้
น้ำทุ่นระเบิด ใช่
ทหารไทยจะตีฝ่าเข้าไปยึดตาควายก็มีปัญหาเพราะนอกจากจะเจอสนามทุ่นระเบิดตรงโซนสีเหลือง
เจอสนามทุ่นระเบิด
ยังมีประเด็นเรื่องหมายเลข1ด้านบนของแผนที่
เนิน 350
หมายเลข1เป็นที่ตั้งของจุดสูงคม
สูงคม
เนิน
350เพราะเราทำอะไรเข้าไปในพื้นที่ปุ๊บเนี่ยเจอเนินเนี้ยเหมือนกัน
ทหารเขมรยึด350เอาไว้ได้
ใช่ค่ะเขาส่องมาเต็มที่อ่ะ
ถ้าเราจะตีเข้าไปเพื่อยึดเอาตาควายให้ได้
เราเจอ
ยึดเอาพื้นที่โดยรอบปราสาทตาควายให้ได้ต้องเจอ2เด้งเด้งที่1สนามทุ่นระเบิดเด้งที่2ก็คือถูกกราดยิงลงมาจากเนิน350ดังนั้นทหารไทยจึงต้องยอมถอย
เนิน 350 ใช่มันเป็นจุดสูงคม ค่ะ
จึงต้องยอมถอยออกมาถูกไหม
2จุดอันนี้จุดปราสาทตาควายนะ
อันนี้เฉพาะตาควายเนี่ย
ค่ะ
ตาควายกับที่ช่องอานม้ามีความแตกต่างกันตรงนี้
ใช่แล้วตรงพื้นที่ตรงกลางนั่นแหละ
โอเคนะ รับทราบกันตามนี้พอละจบละนะเอาละกันตามนี้พอละ
จะได้ทำความเข้าใจตรงกัน
แต่ ติงพี่ทหารนิดนึงวันหลังจะบอกให้หมดนะ
บอกให้ครบตั้งแต่แรก
บอกให้ครบตั้งแต่แรก
เพราะไม่งั้นคนจะตีความแล้วคิดเยอะ คนไทยอ่ะช่างคิด
ในเวลาต่อมาพบว่ามันไม่ใช่เสียทั้งหมดแล้วมันจะยุ่ง
ใช่พอมาอธิบายทีหลังคนก็จะไม่เชื่อมั่นไงนี่คือปัญหานะ